สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันเสาร์นะครับ ตรงกับวันพระและวันตรุษจีนนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook นะครับ เชื้อสายชาวจีนนะครับ มีความสุขเฮงเฮงปังปังซินเจียยู่หนี่ซินนี้หัวใช้นะครับ ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จปิลันนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรเนื้อผงใบลานนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะย้ำเสมอนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุนะครับ บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ องค์นี้ได้ทำการลงรักปิดทองมานะครับ สันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะมาลงรักปิดทองภายหลังนะครับ เราจะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนี่พอคมสันเด่นลึกชัดเจนนะครับ คราบขี้กรุบางๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เจ้าของเก่านี่จะลงรักปิดทองเต็มนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านหลังนี่ จะเปิดนะครับ สังเกตเห็นนะครับ จะเป็นคลื่นเลยนะครับ คราบขี้กรุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดเล็กๆ เช่นเดียวกันโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านข้าง สันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะลงรักไว้ด้านข้าง ทั้งสี่ด้านเลยก็ว่าได้นะครับ สังเกตเห็นนะครับ ลงรักไว้เต็มเลยนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุนะครับ บางๆนี่เกาะตัวแน่นอยู่บนพื้นผิวพระเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอ คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ การอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เห็นนะครับ ผมให้เก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนการอธิบายคงไม่มีอะไรมากนะครับ เรามาศึกษาสภาพพื้นผิว พระสมเด็จปิลันนะครับ เห็นนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆเกาะตัวแน่นเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีหลายๆกลุ่มนะครับ หลายๆเพจใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ด้านข้างนี้เจ้าของเก่านี่จะลงรักปิดทองเต็มนะครับ สังเกตเห็นนะครับ จะยู่จะย่นนะครับ รอยแตกรอยแยกสังเกตเห็นได้ง่ายเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับ คราบลักนะครับเกาะตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับคราบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ นี้เป็นเนื้อผงใบลานส่วนรายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรามาศึกษาสภาพพื้นผิวพระ สมเด็จปิลันกันนะครับ จะยู่จะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับ เกตเห็นนะครับ จะลงรักเต็มเลยนะครับ ด้านล่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของเก่าลงรักนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ก็ดีนะครับ หรือ โทรเข้ามาสอบถามเรื่องราคาพระสมเด็จหรือพระผงยอดนิยมนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเปิดราคากลางนะครับ เราไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้ท่านต้องไปทางทางนั้นนะครับ อยากให้ท่านไปศึกษาดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามและของเลียนแบบ ออกมาเล่นนะครับ อยากให้ท่านคิดวิเคราะห์ และแยกแยะนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ เกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ วันนี้วันพระตรงกับวันตรุษจีนนะครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุข ที่ดีกับครอบครัวนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน